นักทำเค้ก จากเหล่าบรรดาแชมเปี้ยนของรายการในหลากหลายสาขา แต่เรายังไม่มีแชมเปี้ยนนักทำเค้กคนใหม่ วันนี้เราได้เหล่าผู้เข้าแข่งขันทั้ง 6 คนที่จะมาชิงชัยกัน สถานที่แข่งขันก็คือสถาบันสอนทำขนมอบโตเกียว
เริ่มจากการแข่งขันในรอบแรกกันก่อนเลยนะคะ แข่งทำ shortcake ประลองความเร็วค่ะ เรามีเวลาให้ 30 นาที ให้ทำ shortcake ให้เหมือนตัวอย่างเลยทีเดียวแล้วนะคะ ที่สำคัญคือต้องเห็นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นๆ สวยงามเหมือนในแบบอีกด้วยละค่ะ
เราคัดเพียง 4 คนจากรอบนี้ให้ผ่านไปยังรอบต่อไป ผู้ที่จะได้ก้าวสู่บัลลังก์แชมป์จะเป็นใคร ต้องมาลุ้นระทึกกันตั้งแต่รอบแรก
พบกับการแข่งขันทำ shortcake ประลองความเร็ว พร้อม
โอ้ย
เริ่มได้
ถูกยิง
มาแล้ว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 ไปกันแล้วไปกันแล้วไปกันแล้ว
ถอยหน่อยครับคุณพิธีกร
โอ้โห ดูสิคะเร็วมากๆเลยค่ะแหมเมื่อกี้นี่ตกใจจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคนวิ่งมาหยิบสปอนเค้กจากตรงนี้ไป ไหนดูสิ ที่เร็วสุดตอนนี้คือคุณอุเอฟูจิละมั้ง
หนึ่งในขนมเค้กแบบพื้นฐานก็คือ shortcake สตรอเบอรี่ เริ่มจากการนำสปอนเค้กมาหั่นครึ่ง แล้วก็ละเลงครีมลงไป แล้วก็นำสตรอเบอรี่หั่นเป็นชิ้นๆมาวางเรียง
ตอนนี้ละเลงครีม แล้วก็นำสตรอเบอรี่มาวางนะคะ แล้วก็ปาดครีมทับค่ะ แล้วก็ปิดลงไปแล้ว โอ้ยทางนี้ก็เร็วพอกันเลยค่ะโอ้ยคุณฮาเซกาวะก็เร็วนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าด้านข้างแล้วล่ะค่ะ
หลังจากนั้นนำสปอนเค้กมาปิดด้านบน และก็ต้องแต่งหน้าด้วยครีมจนรอบ
โอ้ยเร็วมากเลยค่ะ โอ้โห คล่องแคล่วจริง ๆ เลยนะคะ คุณฮาเซกาวะปัดครีมอย่างคล่องแคล่วมาก ๆ เลยล่ะค่ะ
ตาแกนิ่งมากเลย
โอ้ยเร็วจริง ๆ เลย แล้วตอนนี้จะหั่นแล้วนะคะ ตอนนี้คุณอุเอฟูจิกับคุณฮาเซกาวะมาถึงขั้นตอนการหั่นแบ่งชิ้น ต้องหั่นแบ่งทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกันนะคะ คุณโนโนดะก็เร็วนะคะ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าด้านบนแล้ว
หลังจากหั่นแบ่งแล้วก็ต้องแต่งหน้าเค้ก ปกติแล้วพ่อครัวจะสามารถแต่งหน้าเค้กได้ตามใจชอบ แต่ว่าครั้งนี้เราให้แต่งแบบง่ายๆ สุดท้ายนำสตรอเบอรี่วางลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เร็วมากเลยค่ะ เอานั่นใครคะคุณโนโนดะกับคุณอุเอฟูจิ คุณฮาเซกาวะก็ตามไปติดๆเลยทีเดียวแล้วค่ะ ค่อยๆนำ shortcake มาวางเรียงกันทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วนะคะ ส่วนทางด้านนี้คือคุณยามาโมโตะนะคะ คุณยามาโมโตะกำลังปาดครีมแต่งหน้าเค้กด้านข้าง ปกติได้ทำ shortcake บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย บอกหน่อยสิคะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกครับ
ไม่ค่อยได้ทำนะคะ
เออ
เพราะมันง่ายเกินไปหรือไงคะ
ถูกครับ
ที่ร้านไม่ได้ทำขาย
ครับที่ร้านไม่ได้ทำ shortcake ขายอะครับ
โอ้แปลว่าทำแต่เค้กที่หรูเลิศอลังการกว่านี้ใช่ไหมคะ
อะฮะ
ทีนี้นะคะเรามาดูคุณยามากุจิกันบ้างค่ะ ปกติทำ shortcake บ่อยไหมคะที่ร้านนะคะ
ก็ทำบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ
ทำบ่อยเหรอคะแหมงั้นก็เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ผมเยี่ยมอยู่แล้วหล่อด้วย
ผ่านไปแล้ว 15 นาที
โอ้โห คุณอุเอฟูจิเร็วจริงๆเลยค่ะ ดูสิคะ
นี่ชิ้นที่4แล้วครับ
ชิ้นที่ 4 แล้ว นี่กำลังจะหมดชิ้นที่ 4 ใช่ไหมคะเนี่ย ดูจากผลงานตอนนี้เนี่ยนะคะ คุณอุเอฟูจินำโด่งเลยละค่ะ ดูสิคะ สุดยอดจริงๆเลย
อาวุธลับของอุเอฟูจิก็คือความช่ำชองในการใช้มีด เขามีความแม่นยำในการหั่น และมีมือที่นิ่งมากๆ ดูได้จากการหั่นเค้กของเขา เขาหั่นได้อย่างแม่นยำทำให้มีรอยตัดที่เรียบเนียนสวยงาม สมเป็นฝีมือขั้นเทพ
อีก 5 นาทีค่ะ อีกแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ คุณยามาโมโตะเร็วเลยค่ะวิ่งหน่อยค่ะ
เร็วอยู่แล้ว
วิ่งหน่อย วิ่งหน่อย คุณโยชิดะวิ่งเร็วค่ะ เร็วค่ะ รีบวิ่งเลย จะหมดแล้วนะคะ อีก1 นาที 40 วินาทีค่ะ ใครจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่า คุณโยชิดะกับคุณอุเอฟูจิมีลุ้นนะคะ ตอนนี้อาจจะได้เพิ่มอีก 8 ชิ้นค่ะ เร็วหน่อยค่ะ เร็วหน่อย อีกแค่ 50 วินาทีนะคะ อีกแค่ 50 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ อีก 45 วิค่ะ อยากจะเอาอันนี้ไปวางให้ทันจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่งั้นเสียดายแย่เลยค่ะ
แน่นอนครับ
เร่งมือหน่อยนะคะอีก
ครับ
20 วินาทีค่ะ อีก 20 วินาทีเท่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วจะทันไหมคะเนี่ย เอ้าค่ะสตรอเบอรี่อีกลูกนึงค่ะ สตรอเบอรี่ล่ะคะ คุณฮาเซกาวะ แหม
โอ้
น่าเสียดายจริงๆค่ะ
เฮ้ย
5
เงี้ย <chuckles>
4 3
เออ
2 1 หมดเวลา
อ๋อ โอ้ยเฮ้ย เหนื่อยมากเลย
ผู้ตัดสินก็คือ อาจารย์นากามุระแต่เพียงผู้เดียว
ขอประกาศชื่อสี่ท่านที่ได้ไปต่อรอบสองนะคะ คุณอุเอฟูจิ
อุเอฟูจิผู้มีฝีมือในการใช้มีดดีเยี่ยมนำมาเป็นอันดับหนึ่งที่ตามมาก็คือฮาเซกาวะโยชิดะและโนโดดะทั้งหมดนี้ได้ผ่านเข้ารอบสอง
ยินดีด้วยนะคะ
ในรอบสองพ่อครัวแม่ครัวทั้ง 4 คนนี้จะมาชิงชัยกัน
การแข่งขันในรอบที่สองคือนี่เลยค่ะ ดาดา แข่งทำเค้กช็อกโกแลตสูตรใหม่ค่ะ
รอบสองให้แข่งทำเค้กช็อกโกแลตสูตรใหม่ ทุกคนต้องคิดค้นเค้กช็อกโกแลตสูตรใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนภายในเวลาที่กำหนด มีเพียง2คนจะได้ผ่านไปสู่รอบชิงแชมป์
เราจะได้เห็นเค้กช็อกโกแลตสูตรใหม่แบบไหนกันบ้าง พร้อม เชิญทุกคนเข้าประจำที่ได้เลยนะคะ
ฮาเซกาวะช่ำชองเรื่องช็อกโกแลตอยู่แล้ว ในรอบนี้ยังไงก็จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
ช็อกโกแลตของวาโรนาจากฝรั่งเศสนะครับ เขาว่ากันว่าเป็นช็อกโกแลตที่คุณภาพชั้นหนึ่งในวงการเค้กนะครับ เป็นช็อกโกแลตนม ที่รสชาติชั้นหนึ่งจริงๆนะครับ เหมาะจะมาทำเค้กมากเลยนะครับ
ฮาเซกาวะนำช็อกโกแลตคุณภาพชั้นหนึ่งมาละลายให้เหลว แล้วผสมกับดาร์กช็อกโกแลต เพื่อให้เกิดเป็นรสชาติใหม่
ใส่ครีมด้วยเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ
จากนั้นก็ยังมีส่วนผสมอื่นที่คัดสรรมาเพื่อให้เกิดรสชาติที่แปลกใหม่ ที่เขานำมาเป็นถั่วมีลักษณะคล้ายๆถั่วดำ
นี่อะไรเหรอคะเนี่ย
นี่เป็นถั่วตองก้าจากแอฟริกานะครับ แต่เดิมเป็นถั่วที่เขาใช้ทำน้ำหอมนะครับ เนี่ยครับ
เขานำถั่วตองก้ามาบดเป็นผงละเอียด แล้วก็นำไปผสมกับครีมช็อกโกแลตที่ทำไว้ จากนั้นก็ผสมกันจนกลายเป็นช็อกโกแลตที่มีกลิ่นหอมหวาน เพราะได้กลิ่นหอมของถั่วตองก้าเพิ่มขึ้นมา กลายเป็นช็อกโกแลตสุดหรูที่หารับประทานที่ไหนไม่ได้แน่นอน
ผมจะใช้เมเปิลไซรัปกับมัสคาโปเน่ชีสนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมหวานนุ่มละมุนนะครับ
โอ้โห
ไม่เคยมีใครเคยทำสูตรนี้ครับ และผมตั้งใจจะผสมกับช็อกโกแลตโดยเฉพาะเลยทีเดียว
สิ่งที่จะเป็นฐานด้านล่างก็คือมาสคาโปเนชีส และตามด้วยช็อกโกแลตสูตรพิเศษที่ผสมขึ้นเองนะคะ
แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วล่ะค่ะ
จากนั้นก็กลายเป็นชีสเค้กที่มีเนื้อนุ่มเหมือนมูส แค่นี้ก็ได้ฐานของเค้กที่มีหน้าตาและสีสันสวยงาม สิ่งที่ฮาเซกาวะเตรียมไว้แต่งหน้าเค้กก็คือช็อกโกแลตสองสี เขานำมาผสมกันเพื่อให้ได้ช็อกโกแลตสีน้ำตาลแดง มารอดูกันว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรกันแน่
เริ่มเลยค่ะ คุณฮาเซกาวะ
ผงช็อกโกแลตที่ถูกพ่นลงไปบนเนื้อมูสชีสเค้ก เมื่อได้กัดลงไปจะรู้สึกถึงรสชาติและความหอมของช็อกโกแลต
งดงามจริงๆค่ะ
สุดท้ายก็ประดับด้วยช็อกโกแลตรูปร่างเก๋ไก๋ ผลงานของฮาเซกาวะในชื่อว่า สายลมหนาว เป็นมูสชีสเค้กที่ปกคลุมด้วยผงช็อกโกแลตที่ดูนุ่มละมุน เมื่อได้ตักเข้าปากจะได้รสชาติของชีสเค้กและช็อกโกแลตที่กลิ่นหอมละมุนผสมผสานกันอย่างลงตัว เป็นความหอมหวานและความนุ่มละมุนที่รวมอยู่ในเค้กชิ้นนี้ อุเอฟูจิผู้ที่มีความช่ำชองในการใช้มีดจนได้ที่หนึ่งในรอบแรก ช็อกโกแลตที่เขาเตรียมมานั้น เป็นช็อกโกแลตนมจากฝรั่งเศส
ผมใช้ช็อกโกแลตที่มีโกโก้ผสมอยู่ 55% ครับ
อูเอฟูจิเลือกช็อกโกแลตนมรสนุ่มละมุนที่มีโกโก้ผสมอยู่ไม่มากนักผสมกับครีมสดและครีมคาราเมล เพื่อทำเป็นช็อกโกแลตมูส ช็อกโกแลตมูสที่มีความหอมหวานและเนื้อนุ่มละมุนเป็นฐานของเค้กของอูเอฟูจินั่นเองล่ะค่ะ และส่วนประกอบที่เขาจะนำมาใช้
ฮะฟักทองเหรอคะ
ใช่ครับฟักทองครับ
โอ้โฮ
ฟักทองกับช็อกโกแลตมันจะเข้ากันเหรอคะเนี่ย
คือความหวานของฟักทองน่าจะเข้ากันได้ดีกับรสขมของช็อกโกแลตนะครับ
เขาต้องการรสชาติแท้ๆของฟักทองจึงนำไปต้มโดยไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย
เขานำฟักทองต้ม ผสมกับครีมเพื่อทำเป็นครีมฟักทอง และก็นำไปแช่เย็นจนได้ออกมาเป็นวุ้นครีมฟักทอง จากนั้นก็นำไปวางไว้บนมูสที่ทำไว้ตอนแรก เขานำช็อกโกแลตและฟักทองมารวมกัน สมกับเป็นเค้กสูตรเด็ดของอุเอฟูจิจริงๆ ส่วนด้านบนเป็นบิสกิตที่ใส่อัลมอนด์ป่นด้วย เพิ่มรสชาติที่ความแปลกใหม่เข้าไป ตอนนี้เขายกถาดช็อกโกแลตมูสสอดไส้ฟักทองมาตกแต่ง
เอามาเคลือบช็อกโกแลตเหรอคะ
ครับ ต้องเคลือบตอนที่ช็อกโกแลตยังร้อนๆอยู่ด้วย
โอ้ยร้อนกับเย็นมาเจอกันโอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนำมูสฟักทองมาวางแล้วราดด้วยช็อกโกแลต ประดับด้านบนด้วยฟักทองอบกรอบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เค้กช็อกโกแลตที่มีฟักทองสอดไส้อยู่ภายใน ผลงานของอุเอฟูจิ พัมกินช็อกโกแลต ความหวานของฟักทองถูกนำมาผสมกับรสขมของช็อกโกแลต เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ รวมกับบิสกิตรสอัลมอนด์ที่เพิ่มความกรุบกรอบ เป็นขนมสูตรใหม่ที่ไม่เคยมีใครได้ลิ้มลองมาก่อน น่าอร่อยจริงๆ โนโดดะจะทำเค้กช็อกโกแลตในสไตล์ผู้หญิง ช็อกโกแลตที่เธอเลือกใช้ก็คือ
เป็นช็อกโกแลตที่คนอื่นเขาไม่ค่อยใช้กันน่ะค่ะมันเป็นดาร์กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตที่รสชาติเข้มข้นสุดๆเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะรสชาติขมมาก
โนโดดะเลือกใช้ดาร์กช็อกโกแลตเพื่อให้ได้รสชาติเข้มข้น เธอเริ่มจากทำแป้งเค้กก่อน เธอนำดาร์กช็อกโกแลตมาละลาย ผสมกับนม ไข่แดงและเมอแรงออกมาเป็นเนื้อมูสช็อกโกแลตฟูฟ่องแบบนี้ จากนั้นก็เทใส่แม่พิมพ์จนครบทุกหลุม แล้วก็นำไปอบ ก็ได้ออกมาเป็นฐานผลงานของเธอ เป็นมูสช็อกโกแลตแบบกรอบมีหลุมอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เธอก็นำอัลมอนด์ป่นและเมอแรงมาตีผสมกัน เพื่อทำขนมที่เป็นของโปรดของสาวๆ
ฉันว่าจะทำมาการูนนะคะ
มาการูนเหรอคะของโปรดของสาวๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบทานมาการูนกันทั้งนั้นเลยอะค่ะ
จากนั้นก็นำออกจากเตา และนี่ก็คือโฉมหน้ามาการูนของโนโนดะ
โอ้ยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ คุณโนโนดะ เอาส้มมาต้มทั้งผลเลยเหรอคะเนี่ย
อาค่ะ คือฉันว่ารสหวานอย่างเดียวมันธรรมดาไปอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเพิ่มรสเปรี้ยวเข้าไปด้วยคิดว่ามันคงจะแปลกดีค่ะ
เธอนำเนื้อส้มมาผสมกับบัตเตอร์ครีม เพื่อให้ได้ครีมส้มที่มีรสชาติหอมละมุน จากนั้นก็นำบัตเตอร์ครีมกลิ่นส้มที่ได้ไปบีบบนมาการูน แล้วเอาอีกด้านหนึ่งมาประกบกัน
ว้าว สวยมากเลย
ยังมีไส้มาการูนอีกหนึ่งรส เป็นครีมเชอร์รี่สีชมพูสวยงาม ส่วนสีเขียวก็คือครีมพิสตาชิโอรสชาติหวานมัน มาการูน3สีถูกนำมาจัดวางบนมูสช็อกโกแลต แต่งหน้าด้วยครีมช็อกโกแลตเป็นอันเสร็จ ผลงานของโนโนดะเป็นมาการูน3สีในชื่อผลงานว่า อามิวส์ สามรสชาติที่สอดไส้อยู่ในมาการูนที่กรอบนอกนุ่มใน สวยงามทั้งหน้าตา และรสชาติหอมหวาน สมเป็นเค้กที่ทำเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ